ครับมื้อนี้ก็มาอยู่กับตลาดนัด
สองสาม
บ้านหนองขามเนาะครับคอนสวรรค์อำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมินะครับพี่น้องเด้อ กับเช้าวันวันเท่าไหร่ครับพี่
เอาวันจันทร์
วันจันทร์เนาะวันจันทร์ที่หกหกพฤษภาเนาะมาอยู่กับแม่ลูกเนาะ
ที่หกที่หก ครับผม ครับ
อันนี้เพิ่นเปิดไว้สามสิบ
สามสิบบวกครับ
สามสิบสามสิบต้นๆนี่แหละครับเพิ่นว่าจะบ่เห็นเจ้าของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
ครับสามสิบต้นๆครับ แมน
บ่เห็นเจ้าของเพิ่นเจ้าของไปใส่บูนี่ครับเอามาถ่ายให้เบิ่งนะครับเด้องัวแม่ลูก
ราคาต่อรองกันได้สั่นเพิ่นว่า
ครับ บ่เห็นเจ้าของเพิ่นดอกครับเพิ่นเจ้าของบ่อยู่ ถ่ายให้เบิ่งครับเอานี่นี่นี่งัวแม่ลูกงามๆครับพี่น้องถ่ายให้เบิ่ง
ครับงัวลูกแรกครับ
ถ่ายเบิ่งบรรยากาศไปก่อนพี่น้องเด้อบ่เห็นเจ้าของเพิ่นก็บ่ได้ถามหรอกครับคันเห็นเจ้าของสิถามให้ครับผมพี่น้อง
ลูกน้ำนมดีครับเนี่ย
นี่งัวดีนมนมงัวลูกเล็กเนาะตักนมนมยังไข่เต็มตึงอยู่นะครับผม
แมน
งัวนี่นมนมดีอยู่ ครับถ่ายเบิ่งบรรยากาศหลายๆครับมื้อนี้งัวหลายหลายครับ
ช่วงเขาอยู่
อืมงัวหลายมื้อนี้แต่เช้าครับ นี่ตัวหนึ่งครับของผู้ใดเนาะนี่เนาะงามๆนี่เนาะ บ่เห็นเจ้าของเพิ่นพี่น้องมีแต่ตัวงามๆพี่น้องวันนี้งัวเลี้ยงเขาหลายครับตลาดนัดแห่งนี้เป็นตลาดตลาดนัดงัวเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อ ครับเป็นตลาดนัดงัวเลี้ยงเพิ่นเอางัวเลี้ยงเขาหลายครับเป็นงัวเลี้ยงงามๆครับพี่น้อง แม่สาวตัวนี้ก็งามๆเนี่ยของผู้ใดผู้เนี่ย แม่สาวตัวนี้งามครับทั้งเทืองเนี่ย หาเจ้าของบ่เห็น แข้งขาดีครับเดี๋ยวไปหามเจ้าของคนไหนครับพี่น้องบือเรื่องดีตัวนี้ เจ้าของคนที่ใส่บุญนี่ ครับนายห้อยสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับนายห้อยได้หัวงามมาน้องมือเนี่ย อันผมมาจากช่องพอเพียงเลี้ยงตัวใดเด้อนายห้อย
ครับ
ขอไทยยูทูบงามๆเนี่ยอันตัวตัวใดเนี่ยงอตัวเนี่ยงามๆเนี่ย
ตัวนี้ยี่สิบเจ็ดครับ
สองหมื่นเจ็ดเนาะโอ้
ครับ หัวโล้นย่างดี
หมอล้วนยางดียางงาม
หนังดีๆแล้วนี่
หนังหนาเนาะโอ้ตาเก็บตาเลี้ยงขนาดเลี้ยงงอตัวนี้พี่น้องแข้งขาใหญ่เนาะ
ครับ
อัน เขามีสายพันธุ์มั้ยเนี่ยพ่อเขาอันไหน
โอ้ยก่อนพ่อบ้านๆนะครับ
โอ้คนบ้านเนาะ
ขนาดบ้านๆได้นี่ครับนี่
เออแม่เขาก็กระจิบแบบว่ามันหลายอยู่นั่น
แม่นครับ
เนาะ
คุณเหรอทายเบื้องหนังพ่อผมครับ
โอ้งามเบิ่งเบิ่งคักๆเลยเนี่ยนั่นนะครับหนังคออันอันตันอยู่
หนังพ่อดี บอครับหัวเสา ถือมาคนละคอก
อืมนี่ครับ เนี่ยครับอัตลักษณ์ขีบหูบดเด้อพี่น้องเด้องามครับ หัวโล้น หัวโล้นนี่เป็นโล้นธรรมชาติได้เนาะ
แม่นครับ
อืมเปิดไว้สองหมื่นเจ็ดเนาะ
แม่นครับ
ไม่ห้อยต่อรองได้อีก
ตัวนี้ท้องใช่
แข้งขาดีตัวนี้ตัวเบิ้งหางครับตัวนี้หางยาวยาว ตัวนี้เปิดไว้สองหมื่นเจ็ดเอาเบิ้งตัวนี้ครับเนี่ย
ตัวนี้ท้องครับนี่
ตัวนี้ท้องกติครับเนี่ย
แม่นครับ
สถานะท้องท้องใดครับ
ท้องที่สองครับ
ตอนนี้สองเนาะลูกตัวแรกเป็นตัวไหนเนี่ย
เยี่ยมครับ
ลูกตัวแรกเป็นตัวผู้ตัวแม่
ตัวเมียครับ
ลูกแรกตัวแม่เนาะ อืมท่อกับตัวใดครับเนี่ย
ท้องก็เจ็บปอดลอยล้านครับ
ทองมาแจ็คพอตร้อยล้านมีใบวะในห้อย
นี่ครับได้เจ็ดเดือนครับได้เจ็ดเดือนแล้วครับ
มีอยู่เนาะ โอ้จิตถึงใกล้จะคลอดแล้ว
ครับ
ครับนมลงแน่อยู่นะครับเนาะ
ครับหนาๆเลยครับ
อืมหนาตึบ
สูงร้อยห้าสิบ
อืมสูงร้อยห้าสิบดูท้ายอยู่ครับเนี่ยครับผิวมันเนียบเลยพี่น้อง เนี่ยครับรับประกันว่านี่ห้อย
ประกันทองประกันตำหนิครับ
ประกันทองพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์ประกันตำนี้
ตัวเลขว่าผมผมประกันหมดครับ
อืมในในข้อเดียวกันเบิดเนาะ
ครับ
ทกถอนบ่มีจากยาง
ครับ
ทางดีครับเบื้องไทยครับเพศดี
คันนี้ตำหนิคือว่าขึ้นรถครับ
อืม ในห้อยเปิดเท่าไหร่เนี่ย
เปิดไว้ตัวนี้เปิดไว้ที่สิบเจ็ดครับ
เปิดไว้สี่หมื่นเจ็ดนะครับเนาะนี่แหละครับงัว
ถ่ายง่ายเลยครับนี่
งัวราคางามงัวราคาใหญ่เลยพี่น้องเด้อเป็นราคาเปิดเพิ่นเปิดไปสี่หมื่นเจ็ดครับเฟรมใหญ่ครับท้องเจ็ดเดือนครับพี่น้องรับประกันท้อง ท้องกับ ท้องกับแจ็คพอตร้อยล้านเนาะ
ครับครับผม
ครับเนี่ยไทยครับครับ เอาคักๆใหญ่ๆเลยเบิ้งเบิ้งเบิ้งครับ
หนาๆเลยครับ
นะนะลูกตัวแรกของเราเป็นลูกเป็นลูกตัวแม่นะครับเนาะตัวนี้ก็รุ่นอีกครับ สองหมื่นเจ็ดเอาในห้อยบอกเบอร์นะ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สามสามห้า
สามสามห้า
เก้าหกหกศูนย์
เก้าหกหกศูนย์ห้อยยังครับในห้อย
ห้อยบาทครับ
ห้อยอาดเนาะ
บาทบาท
ห้อยบาทมาได้ใส่นี่
มาจากแกงสามนั่งครับ
ห้อยบาทแก้งสนามนางเนาะ
ครับครับ
ครับผมเอาในห้อยบาท อ่าขอให้ได้ขายเด้อฝากช่องไอเด้อห้อยบาทเด้อ
ครับครับ
พอเพียงเลี้ยงตัวได้ครับผม อาจีทายอยู่นี่กับไปทายอยู่บ้านข่าวอยู่
ซื้อช่องว่ายังไง
ครับวันนี้ก็อยู่กับพ่อของห้อยต้นห้อยต้นสวัสดีครับผม
ครับผม
ห้อยต้นได้มาจากโตมือเนี่ย
เดี๋ยวมาสามครับ
สามตัวนี้ตัวนี้เป็นตัวแรก
ตัวนี้ท้องหาเดือนครับ
ตัวนี้ท้องห้าเดือนท้องกับตัวไหน
ท้องผสมโตครับตัวนี้
ตัวนี้ท้องห้าเดือนผสมตัว
ตรวจท้องแล้ว
ท้องแล้วประกันท้องพร้อมเนาะ
ครับ
ครับหางยาวครับเพศดำพี่น้องมือลึงดีแข้งขาดีครับเนี่ยขาขามีกำไรพร้อมพี่น้องเนี่ยเบิ้งเนี่ย เอิ้นเอิ้นขามีกำไรครับพี่น้องเอาไปเลี้ยงหัวที่มีแต่กำไรครับงอแบบนี้ครับพี่น้อง เป็นลูกตัวไหนเหรอ
ก็ได้ถามเมื่อวันนี้
เนาะเขากับประมาณประมาณน้อยประมาณน่าจะเป็นลูก
ได้ลูกตัวหนึงแล้วครับ
เนาะครับเป็นออกกระทบหน่อยนึงครับเอาเปิดไว้เท่าไหร่ห้อย
เปิดไปยี่สิบเก้าครับตัวนี้
เปิดไว้สองหมื่นเก้าสองหมื่นเก้านะครับตัวนี้
สองหมื่นเก้า
สองหมื่นเก้านะครับตัวนี้สูงก็ประมาณร้อย ร้อยเท่าไหร่สี่สิบ
สี่สิบน่าสิได้อยู่ครับ
เนาะสี่สิบขึ้นเนาะ
ยี่สิบขึ้นอยู่
ครับผมเอาตัวนี้เดี๋ยวสาวเดี๋ยวปัตตานี
ตัวนั้นแม่สาวครับ
แม่สาวตัวนี้เปิดเท่าไหร่นี่
ตัวนี้เปิดไว้ยี่สิบห้าครับ
ตัวนี้เปิดไปสองห้านะครับเนาะเป็นงอแม่สาวหัวโล้นเนาะมีมีมีสายพันธุ์บ่
บอครับก็ได้
บ้านๆคือกันเนาะครับแข้งขาดีประทัดหลังดีพี่น้องเบื้องหลัง หลังดำครับขีบหลังดำประทัดหลังดีพี่น้องเป็นงอออก สีกระเปลือกน้อยนึงแต่หลังของเราเป็นสีสีแดงครับนะแดงเข้มหลังสีแดงเข้มครับพี่น้อง มือเรื่องดีครับเป็นงอแม่สาวครับแข้งขาดี ครับหางดีครับ มัน ตัวเราเงาดีครับนะประทัดหลังดีประทัดดี กุ้นดีพร้อม นะครับ ตัวนี้ไปสอบเปิดไปสองหมื่นห้าเนาะ
สองหมื่นห้าครับ
อ่าครับผมเอาไปเบิ้งอีกตัวหนึ่ง
นั่นแม่ท้องใส่ยังไงครับ
ครับผมไปเบิ้งตัวไม่ท้อง <laughs> เอานี่สาว ท้องไหนเนาะนี่นะห้อย ท้องที่เท่าไหร่เหรอ ประมาณ
ที่สองก็สาม
ประมาณสองเนี่ยเนาะ
ท้องที่สองนี่
ประมาณ ประมาณท้องที่สองในท้องเนี่ยเนาะ
ครับ
ครับผมโอ้เฟรมใหญ่สูงหนาลึกครับพี่น้อง หนาลึกหนาบึกกึกเลยพี่น้องครับแข้งขาใหญ่ตรวจท้องเรียบร้อยแล้ว
ตรวจท้องแล้วครับ การท้องประกันตำหนิ
ท้องจะเดือนแล้วครับนี่ห้อย
สี่เดือนครับ
ท้องสี่เดือนครับท้องสี่เดือนนั้นลูกตัวไหนครับ
สี่เดือนกว่าๆ
พ่อเขา
มีใบหลอดอยู่ครับแต่ว่า
จำจำไม่ได้เนาะ
ตัวจำไม่ได้
ครับผมคันได้อยากได้ก็โทรหาแล้วครับมีใบมีหลอดอยู่ครับทับหลอดแน่นอน
ครับ
เบิ้งหางครับนี่อัตลักษณ์หางสู่พื้นพี่น้องเบิ้ง
หางจูพื้นเลยครับ
ครับถ่ายใหญ่ สูงผิวมันเนียบพี่น้องหูดีครับ
เครื่องนี้ครับ
ครับเนี่ยนะครับกินอยากเคี้ยวเอื้องว่าบริบูรณ์สมบูรณ์ครับเนี่ยครับเบื้องปากเขาครับเขาเคี้ยวเอื้องดีนะพี่น้องเด้อว่าแข็งแรงสมบูรณ์ครับซื้อไปบ่มีปัญหาครับพี่น้อง เนี่ยครับโทรหาหาเราห้อยต้นเอาห้อยต้นบอกเบอร์ไอ้นะ
ศูนย์หกสองเอ้ยศูนย์ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สามเก้าแปด
สามเก้าแปด
แปดเจ็ดสามหก
แปดเจ็ดสามหกห้อยต้นเนาะครับผมห้อยต้นครับขอให้ได้ขายครับผมโทรหาเรานะครับเด้อว่าเรามีตัวงามๆครับพี่น้องของห้อยต้นครับ
ครับ
ถ่ายเบิ้งครับเนี่ยครับเนี่ยเบิ้งเนี่ยน้ำเริ่มออกเลยเด้ครับพี่น้องเนี่ยเห็นป่ะ นี่ครับน้ำน้ำเริ่มออกแล้วครับพี่น้องข้างหลังแล้วนะ ติดแน่นอนประกันทองตรวจพร้อมเรียบร้อยแล้วเนาะห้อยเนาะโอ้นี่ครับโทรหาเราครับผม เอาตัวนี้เปิดเปิดจริงเหรอเปิดจังเหรอ
ตัวนี้เปิดไว้หกหมื่นห้าครับ
โอ้เปิด <laughs> ลืมเปิดตัวนี้เปิดไว้หกหมื่นห้านะครับเนาะราคาห้องครับต่อรองเราได้ครับ
ต่อได้ครับ
เราเปิดไปแล้วหกหมื่นห้าครับตัวนี้ต่อรองเราได้ครับเด้อพี่น้องเด้อว่างามครับอยู่ตลาดนี้เป็นราคางัวงามงัวเลี้ยงงัวเก็บครับพี่น้อง เอาห้อยขอได้ขายนะครับผมครับ
ครับผม
มันได้หลายแล้ว
ครับมาพ่อกับห้อยเพื่อนห้อยเพื่อนสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
วันนี้มาเยี่ยมตลาดนัดบ้านหนองขามเป็นไงบ่เนี่ยได้ยังวะ
มื้อนี้ได้ควายมาคู่หนึ่งครับ
ได้ขายแล้ว
บ่ครับอยู่ทั้งพุ่นหรอบ่ทั้งไฟดอก้หัวก็มาฮอด
โอ ครับครับ เอาเอามื้อนี้มาพ่อกันอยู่ที่ตลาดนัดบ้านขาม
ครับผม
กับเช้าวันที่เท่าไหร่เนาะ
มื้อนี้โมเมนต์วันที่หกนะครับมื้อเนี่ย
วันที่หก
ครับ
เสาร์ที่หกเนาะพฤษภาคมสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดเนาะห้อยเนาะ
ครับผม
เอาเอาเป็นยังไงวันนี้ตลาด
หลายครับคนหลายๆมื้อนี่
เอาแนะนำจากหน่อยดูอันชวนมาขายมาซื้อมาขายเนี่ย
ครับมาเด้อครับเด้อผู้ใดมาเรียกสนใจอะงัวเนี่ยงัวเลี้ยงแต่ว่าอยู่นี่งัวเลี้ยงเป็นหลัก
ครับ ครับผม
หลายก็มูงัวเลี้ยง
อืมครับครับ
นี่คนหลายก็งัวสังเกตเบิ่งครับพุ่นล่ะ
อืมคนก็หลายเนาะครับนี่นะ ไทยบ้านมาซื้อมาหามาหลายเนาะห้อยเนาะ
ครับคนมาหาแล้วก็เทียบราคามึง
เอาครับครับครับเอาเอาขอให้มันหมานครับน้องห้อยครับ
ครับผมครับผม
ครับผมขอบคุณครับห้อยเพื่อนครับ
ผมครับผม
เนี่ยครับวันนี้ก็มาอยู่กับตลาดนัด บ้านคอนสวรรค์นะพี่น้องเด้อกับช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้กับเช้าวันที่หก พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ ตลาดบ้านหนองขาม แห่งนี้เพิ่นเปิดทุกวันจันทร์พี่น้องตั้งแต่ ตีห้าพุ่นละครับตีห้าไปต้นไปครับประมาณสี่โมงเช้าพุ่นละครับยังกี่ไหวนะพี่น้องเด้อ พี่น้องก็เอางัวเอาควายมาขายหลายอยู่ครับผู้ใดมีใกล้ๆก็เอามาขายมาซื้อได้ครับพี่น้องมาหาเลือกซื้อเลือก หาได้เป็นงัวตลาด ครับผม เป็นอัน งัวตลาดงัวงามพี่น้องตลาดงัวงามงัวเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเอางัวเลี้ยงงัวงามมาไว้ขายแถวนี้ มาหาเลี้ยงเอาครับ ถ่ายบรรยากาศไปน้ำพี่น้องมื้อเนี่ยถ่ายบรรยากาศไปเบิ่ง มาได้อย่างไรมื้อเนี่ย เป็นแล้วของของป๋าโอ้เอาหนึ่งเป็นไทยอยู่ อืมอันนี้ของผู้ใดเนาะนี่เนาะ
ผมนะส่งแล้วส่งแล้ว
ส่งอะไรเตี่ยส่งของพ่อนั่นแล้วเนาะครับผม ครับถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งครับพี่น้อง เอาไปทางคุณก่อนมาตอนนี้ เอาคุณพ่อครับ ก็สวัสดีครับผม ครับผมช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้นะครับเด้อมาขออนุญาตไทยประชาสัมพันธ์เป็นยังไงครับวันนี้ตลาดขายดีวะ
ก็ คนกำลังเริ่มซื้อเริ่มขายนี่ล่ะ
เนาะช่วงนี้เป็นช่วงจักน้อยวะครับช่วงก็ดีขึ้นจักน้อยว่าการค้าขาย
ก็ดีขึ้นกว่าเก่าจักหน่อยอยู่ครับ
เนาะครับผมครับครับเอาขออนุญาตเดินต่อได้พอเด้อครับผมขอบคุณครับ วันนี้ถ่ายยาวๆพี่น้อง โอ้อันนี้ของผู้บ่าวตัวเนี่ย ถามแน่เนี่ยผู้บ่าวหัวผู้เป็นพ่อพันธุ์ด้วยเนี่ย ครับเพื่อนกำลังขายกันอยู่นะครับพี่น้องเด้อ มาทางนี้ดีกว่า มาอยากขายอะไรอยากขาย <laughs> อันไหนล่ะของเจ้าอะ <laughs> อันจูงอยู่นี่เตี้ย เอาสวัสดีครับผมได้อย่างมาน้องมือเนี่ย
แม่ลูกค่ะ
แม่ลูกลูกงามๆลูกตัวผู้ตัวแม่
ลูกตัวแม่ค่ะ
ลูกตัวแม่แม่ลูกลูกตัวแม่เป็นลูกที่ตัวใดเนาะเนี่ย
ลูกแรกค่ะ
ลูกแรกลูกเขา ตัวใดครับทับรถนี่ทับหยังเนี่ย
เอ่อ เพิ่นก็ว่าทับหลอดไว้ล่ะค่ะ
แต่หากว่าเห็นมันเนาะเห็นใบมันเอาดูดูโค้งดูสางมันเอาเปิดไว้เท่าไหร่เนี่ยพี่
ค่ะ <laughs> บ่ได้ถามเอาใบเพิ่น เปิดไว้ยี่สิบเจ็ดค่ะสองหมื่นเจ็ด
โอ้แม่ลูกสองหมื่นเจ็ดลูกตัวแม่เนาะโอ้งามในลูกแรกหรอวะนี่ แม่เขาทับยังเนี่ย
ยังค่ะ
แม่ยังได้ทับเนาะแม่ลูกลูกแม่ลูกลูกแม่สองหมื่นเจ็ดพี่น้องเนี่ย
ถามมึงเด้อรุดร้อยเดี๋ยวเก้าพันผมยังมาขายแต่แปดสิบเก้าร้อย เจ้าไปเลี้ยงได้หมื่นกว่าบาทไม่ต้องเอื้อนหรอกผู้อื่นเอื้อนผมไม่ซื้อขึ้นอ้วน เกินสามเดือนบ่
เพิ่นเพิ่นถามเพิ่นแล้วครับถามเพิ่นแล้ว เพิ่น
อายกล้องตัวหน้ากับลี่ลี่เอาไว้
อืม ครับเอาเบิ้งลูกคัดๆก่อนเอาลูกขนาดมาด้วยล่ะเอ้ยเบิ้งดูลูกงามๆใส่เบิ้ง เนี่ยเนี่ยโอ้ เนี่ยครับลูกก็ใหญ่เติบแล้วครับลูกก็ได้ประมาณเมตรสิบได้แล้วครับเนี่ย กำลังกินนมอยู่ คุณพี่คุณพี่บอกเบอร์นะนะขอเบอร์นะครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่หนึ่งสอง
สี่หนึ่งสอง
สามศูนย์ศูนย์หก
สามศูนย์ศูนย์หกคุณพี่อย่างครับผม
พรค่ะ
คุณพี่พรเนาะคุณพี่มาจะใส่ครับเนี่ย
ค่ะ บัวใหญ่ค่ะ
บัวใหญ่โอ้ เอามาหลายวะครับเมื่อนะ
เอามาคมเดียวนี่แหละค่ะ
ตีโอ้ครับปกติก็ไปขายอยู่ทั้งทั้งไหนเนี่ยครับเนี่ย
บัวใหญ่
บัวใหญ่เออกับตรงนี้เนาะ
แล้วก็ ค่ะตรงนี้
ส่วนพุ่นมีมีที่ไหนนะครับมีบัวใหญ่แล้วกับอะไรอีกครับ
นี่บ้านชาติ
บ้านชาติเมืองพ้นน่ะเด็กครับ
แม่นค่ะ
โอ้ ตลาดงัวไหลอยู่ในบ้านนั่นเนาะ
ค่ะ
ครับ นี่ครับของแท้เลยครับเนี่ยกินอยู่เนี่ย เอาถ่ายให้เบิ้งแน่น่ะเบิ้งหน้าเนี่ยนะผู้สาวเนี่ย
เห็นไปหลังกินแต่นมตัว
กินแต่นมมักกินนมคักเนาะเราอยากไง เราอยากเป็นสาวเราอยากกินแต่นมเนี่ย ว่าเห็นหน้าเห็นตาเลย ครับพี่น้องมาเบิ่งว่าแม่สาวงามๆพี่น้องเด้อสูงกับประมาณร้อยสี่สิบได้แล้วครับพี่น้องเนี่ย หางยาวแข้งขาดีพี่น้องสีออก แดงๆเอาในห้อยว่าแสดงก็ลูกสาวเจ้าเนี่ย
หมื่นเก้าพันหาหนึ่งถือคัก
หมื่นเก้าพันหาจ้า
มาถึงสองหมื่นซ้ำ
แม่นจ้า
โอ้ยราคางัวเนาะราคางัวงามแต่ราคา
พร้อมทับ
เนื้อพร้อมทับพร้อม ห้องใบหมื่นเก้าพันหานะเป็นราคาห้องนะครับพี่น้อง
จ้า
นะครับลองห้องไว้หมื่นเก้าพันหาครับงัวตรงรอบตัวใหญ่อยู่เด้อครับเนี่ยพี่น้องเป็นงัวสาวซ้ำแม่ ครับ แข้งขาดีครับ พอถึงสองหมื่นพี่น้องงัวตัวนี้เด้อครับผม ครับแข้งขาดี
บ่ไกลกับส่งได้จ้า
ครับส่งได้หลายบันไดครับเนี่ยส่งจากกิโล
โอ้ยบ่กับพ่อลอยถอยเลยนะ
บ่พอร้อยถอยนี่ล่ะ
เออ ตามร้อยลงมานี่นะพ่อเนาะตามร้อยกิโลลงมานี่ส่งฟรีได้อยู่ ครับผมราคาหมื่นเก้าพันห้าร้อยขั้นไก่ก็นั่นก็ว่ากันเรื่องน้ำมันน้ำมูกน้ำมันเนาะน้ำมันมันแพงครับผม ครับ ครับงัวเราดีดีครับตัวยาวอาดลาดครับไม่เป็นรถไฟเลยครับพี่น้อง ครับ เราส่งสุดส่วงอย่างดีเบิดครับบ่มีตำหนิอย่างครับพี่น้อง
พันสามเลยเนาะ
รับกันทุกอย่าง
ปิยธิดา
แม่ห้อยมีมีเบอร์โทรศัพท์บ่
จ้าเบอร์โทรศัพท์ศูนย์เก้าสามเจ็ดหกเจ็ดศูนย์ศูนย์สองศูนย์จ้า
ศูนย์เก้าสามเจ็ดหกเจ็ดศูนย์ศูนย์สองศูนย์
จ้า
ครับพี่ห้อยยังครับ
ห้อยพึ่งจ้าบัวใหญ่
พี่ห้อยพึ่งบัวใหญ่เนาะครับห้อยพึ่งขอได้ขายนะครับเด้อ
จ้า จ้า
ฝากช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้นั้นนะครับเด้อช่องมาใหม่ครับผมขอบคุณครับ เอามาจากตัวพี่มั้ยน่ะ
เอามาสามตัวจ้ะ
ได้ขายบนระบ่
บัวท่านได้ขาย
อืมอันนี้เดี๋ยวนี่ของผู้ใดเนาะนี่เนาะ
ของนุ้ยอะจ้ะ
นี่ก็ตัวเท่าไรตัวนี้ตัวสีแดงๆตัวนี้เฮงมือหิงถูกกว่านั้นอีก
ตอนนี้หมื่นสามพันหาจ้ะ จ้ะ
อันนี้อีกตัวหนึ่งของเราครับเนาะของของห้อยพึ่งนะครับเนาะ หมื่นสามพันห้าพี่น้องอันนี้ของห้อยพึ่งแล้วครับอันเดียวกันครับโทรหาเราได้ครับผม อันนี้ก็เป็นตัวตาเก็บไปเลยครับพี่น้องเนี่ย
เอามาแล้วจ้ะ
อ๋อขอให้ได้ขายต้องห้อยพึ่งเด้อขอบคุณครับผม
อีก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 
ครับวันนี้มาอยู่กับ
อีกเออ
ของพ่อห้อยตั้นนะครับเนาะกับพ่อห้อยหมาน วันนี้ห้อยตั้นเราเราหมานแล้วครับเรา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 หมานหมดแล้ว เราขาย อ่าเราขายเบิดแล้ว ขายเบิดแล้วครับขายให้พ่อหมานนะครับพี่น้องเด้อนี่ครับ
ขายออกตัวไปประมาณ
ครับก็มีการซื้อการขายแลกเปลี่ยนกันครับพี่น้องครับกับ แบ่งกันไปปันกันไปแล้วพี่น้องเด้อนี่ครับขายได้กัน ออกกับเปลี่ยนรถเปลี่ยนท่ากันทั้งทีครับพี่น้อง
ได้ซื้อน้ำอยู่จะเกี่ยว
งัวห้อยตั้นนี่มีตัวงามนะพี่น้องเด้อเนี่ยมีตัวงามเราไปหางัวมาจังใดบุนี่มีตัวงามรถ
ขายยกอย่าขายยกออกไปสิ
เออ เนี่ยครับ มีตัวงามมึงดู ตัวแม่พร้อม
บ่อยู่บ้านนะอยู่เฮียนอยู่บ้าน ตกว่าน้ำไหลทางน่ะ ฮะน้ำไหลทางเลย
โอ้ยอยู่ฝากกันไปแห่งติดไฟนะ
ว่า
มันบอกเขามาบ้านข่อย
บ้านเขาบ่ตก
อันไม่ห้อยไม่ห้อยนะไม่ห้อยเจ้าว่าเนี่ยเอาบอกเบอร์เนี่ยว่าหามีคนติดต่อได้งัวงามเนี่ย
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
หนึ่งหกศูนย์
หนึ่งหกศูนย์
แปดหกหนึ่งศูนย์ค่ะ
แปดหกหนึ่งศูนย์ในห้อยในห้อยตั้นเนาะห้อยตั้นบัวใหญ่นะครับโทรหาเราเด้อครับเด้อห้อยตั้นงัวงาม
จ้าบัวใหญ่
เราคัดได้มีตัวงามเนี่ยครับพี่น้องโทรหาเราโลดบ่แพงพร้อม
ไปลาไป บ่มีใหม่ใช่ไหม
เอาครับ
ไปไปไป
ครับพี่น้องวันนี้ก็มาอยู่อีกตัวหนึ่งครับของแม่สาวน้อยงามๆครับเป็นตาเลี้ยงซึ่งครับหัวโล้นย่างดีครับเนี่ย อืม หัวโล้น แข้งขาดีได้พี่น้องเด้อเนี่ย อืม เรายังอดอยากอยู่หน่อยนึงครับพี่น้อง เรายังอดอยากหน่อยนึงแต่ เราได้ดีนะครับพี่น้องดึงเราได้ดีนะ ดึงดีครับพี่น้องแข้งขาดีสูง เดี๋ยวให้เปิดไว้เท่าไหร่ก่อนเนี่ย
หมื่นหนึ่งพันนะจ้า
หมื่นหนึ่งพันราคาเปิดเนาะ
จ้า
โอ้พอซื้อได้
ต่อรองได้
พอซื้อได้งอหน่อยตัวนี้ครับเชื่องดีป่ะครับเนี่ย
เชื่องเลยอยู่จ้า
อืม
ไปได้ก็ได้
อืม หมื่นหนึ่งพันเนาะ จูงไปได้เลี้ยงล่ามได้ อัน บอกบอกราคานะครับ เอ้ยบอกอันเบอร์แน่
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
สี่เก้าหกเก้า
สี่เก้าหกเก้า
ศูนย์แปดสองจ้า
ศูนย์แปดสองเนาะ
จ้า
คุณคุณคุณพี่ยังครับผม
อ้อนจ้า
พี่อ้อม
อ้อนจ้า
คุณพี่อ้อนเนาะครับห้อยอ้อนครับผม อันนี้ของผู้ใดเนาะนี่เนาะของ ของผู้ใดผู้นี่บ่เห็นเจ้าของเพื่อนเนาะ ครับ บ่เห็นเจ้าของเพื่อนเพื่อนเป็นจังไดบุ เพิ่นเปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่เจ้าของเพื่อนอยู่ไส องห้อยแหล่เตี้ย
แต่พอใหญ่บงแกขายอยู่กับผู้มีคนถามเนาะ
ครับ
ลาบได้คือเขานั่นละ
สองหมื่นสี่บ่ติเพิ่นเปิดไว้
โอ้ยเมากับร้อยเดียวนี่ล่ะ เนี่ยเอาห้าร้อยเนี่ยไปเนี่ย หมื่นห้าร้อยเนี่ย
ครับคุณพ่อคุณพ่อครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับพ่อกลมเนาะ
ครับ
ครับผมผมช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้เด้อพ่อเด้อฝากแน่พอเพียงเลี้ยงตัวได้พ่อได้อย่างหมามือน่ะ
ได้งัวมาสองผมนะครับ
สองคมนี่สองคมนี่คมแม่ลูกนะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
แม่ลูกแม่ลูกงามๆเป็นลูกแม่ลูกผู้พ่อ
ลูกแม่ครับ
ลูกแม่พ่อเปิดไว้ตัวใดตัวนี้เอา
ตัวนี้เปิดไว้สามหมื่นครับ
เปิดไว้สามหมื่นถ้วนเนาะครับราคาต่อรอง
ครับ ครับ
ครับผมเป็นลูกที่เท่าไหร่ครับพ่อเนี่ย
ลูกที่แรกครับตัวแรก
อืมงอตัวแรกเนาะงอตัวแรกครับแม่เขาทับยังครับผม
ลูกแรก ยังครับต้องว่างอยู่
อืมยังเนาะเปิดไปสามหมื่นถ้วนเนาะตัวนี้เนาะต่อรองได้อีกไปส่งได้พ่อไปส่งเด้
ครับ ครับ ไปส่งกับร้อยถอยครับ
เอาร้อยถอยส่งได้เนาะครับว่าจะซื้อว่าจะหากันส่งได้ร้อยถอยครับเกิดนั่นกะส่งได้คือเก่าหากตกลงเรื่องราคาน้ำมันกันครับเอาเบิ้งตัวนี้ครับตัวแดง
ครับ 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 ตัวแดงๆลูกแดงครับ
แม่แดงลูกแดงลูกผู้ลูกแม่
ครับ ลูกแม่ครับ
ครับลูกเขาอันเป็น พ่อทับเรื่องไหนครับเนี่ยหรือว่าเป็น
เป็นทับ
ลูกลูกหลอด
พ่อทับเนี่ยแหละครับ ทับตัวเนี่ยแหละครับ
อืมตัวนี้เปิดตัวไหนครับพ่อเนี่ย
เปิดไว้สามสิบสามครับ
เปิดไปสามหมื่นสามครับเอาเนี่ยครับเป็นลูกลูกแรกคือกันนะมั้งเนาะเนี่ยครับ
ลูกแรกครับ
ครับผมตัวนี้สามหมื่นสามนะพ่อเนาะ
ครับ
เอาพ่อบอกเบอร์ให้ผมนะ
ศูนย์เก้าสองหกเก้าหก
ศูนย์เก้าสอง หกเก้าหก
สามสองหนึ่งสี่
สามสองหนึ่งสี่ครับเนาะพ่อกลุ่มนะครับเนาะครับผมขอบคุณครับพ่อครับฝากช่องนี้นะครับเด้อพ่อเด้อครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับ
เอาชัดชัดๆบัดนี้ เนี่ยครับลูกเปิ้ลนะครับงามอยู่ครับพี่น้องเปิดให้สามหมื่นสามครับของพ่อกลมพี่น้อง เป็นว่าไม่ลูกพี่น้องเด้อ ครับวันนี้ก็มาอยู่กับคุณพ่อบุญถึงพ่อบุญถึงครับสวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีตอนเช้าครับ
สวัสดีมาจากตัวพ่อ
ผมมามาสองสามโค้มครับขายแล้วครับเหลือแต่แม่สาวครับผม
เออ ขายหมดแล้ว อืมวันนี้ซื้อเอาไหม
ครับ
ครับแม่สาวงามๆเนาะตัวนี้เนาะโอ้สีไหม
ครับผมงามครับ
เอามาจากฟาร์มเนี่ยเนี่ยพ่อ
ครับผมแมนครับไอ้รักไอ้รักมันเป็นลูกของอย่างตัวแรกของมัน
โอ้
ลูกยังเที่ยวเที่ยวไม่ได้ เป็นลูกบามันแม่เป็นบาซินครับสองสายบวกด้วยครับเนี่ย
อืม ครับเป็นหัวลูกกระทบเนาะพี่น้องเนาะพ่อกับบาบ้านเลือดร้อย
ครับ ครับเป็นลูกกระทบครับผม ครับครับแมน
บามันแดงเลือดร้อย
ครับ
แม่เป็นลูกกระทบ
ครับ
หัวประมาณจากเดือนเนื้อพี่เนี่ย
งวดตัวนี้งวดสิบเอ็ดเดือนกว่าครับผม
อืมยังว่าใกล้ชนขวบเนาะครับใกล้กับเนี่ยครับเบิ้งเนี่ยครับนี่เบิ้งสายพันธุ์เขาดีครับเนี่ย
ยังบ่ขวบครับใกล้จะเต็มขวบแล้วครับใกล้จะเห็นหน้าน้องแล้ว ครับแข้งขาใหญ่ครับ
เนี่ยครับเบอร์ลิงเนี่ยครับเบิ้ง
นิสัยดีครับ
หนังครับ เนี่ยครับหนังหนาอกยอก แข้งขาดีนะพ่อเนาะ
แข้งขาดีครับรับประกันครับเล็บดีครับบ่ต้องไปแต่ง
อืม
ครับลูกผสม
คุณเชื่องพร้อม
คุณเชื่องครับผม
คุณพ่อเปิดไว้เท่าไหร่เนี่ยตัวเนี้ย
ผมเปิดไว้ราคายี่สิบเจ็ดห้าร้อยครับสองหมื่นเจ็ดพันห้าครับมันต่อได้อีก
อ๋อ นั่นนะครับราคาพอฟังพอห้องพอต่ออยู่เด้อครับเด้อต่อเราออกครับพี่น้อง
ครับผม ต่อได้อีก
คุณพ่อบุญถึงเราใจดีครับนะงอดีครับงอดีตาเก็บตาเลี้ยงครับคุณเชียงพร้อมพี่น้องเบิ้ง
ครับผม
นะครับ เขาก็ได้เห็ดได้นิดหน่อยนึงครับขนาดหักธรรมชาติครับผม
เขาบริเวณครับผม ครับปล่อยธรรมชาติเลยครับผม
ถึงบอกเบอร์นะ
อ่าเบอร์โทรศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
เจ็ดแปดศูนย์
เจ็ดแปดศูนย์
สองแปดสี่หนึ่งครับผมอีกเบอร์หนึ่งกับศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
หกสามเจ็ด
หกสามเจ็ด
หกเก้าห้าหนึ่งครับผม
หกเก้าห้าหนึ่งคุณพ่อบุญถึงเนาะครับคุณพ่อบุญถึงครับผมโทรจัตุรัสครับ
ครับผมครับจตุรัส
โทรหาเรานะครับเด้ออยากได้งวงงามๆครับผมมีหลายอยู่ครับอยากได้แบบใดร้อยใดโทรหาเราครับ
ครับสั่งได้เลยครับผมโทรมาสั่งได้เลยครับผม
สั่งได้ครับ คันบ่ไก่กับไปส่งได้ฟรีต่างหากนะครับพี่น้อง
ครับผมครับในเรือลอยโลไปส่งกับพี่ครับ
ร้อยโลส่งฟรีครับผมเอาคุณพ่อขอได้ขายครับคุณพ่อครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวขายให้ขายให้หลายๆตัวเนี่ย
ครับ
งาม
แขนขาดีโบกดีท้ายดี
อยากให้คนซื้อ
มึงไต่นะโอ้
นี่แหละเขาเรียกว่าช้างเผือกเลยนะ
ช้างเผือกในป่าใหญ่
แม่นช้างเผือกในป่าใหญ่ตัวเนี่ยของแท้ของแท้แล้วเนี่ย
ต่อกันได้แม่คุยกันได้ครับมาตามมากัน
ครับสิบเจ็ด
คุยกันได้ครับคุยกันได้
เงินไปสองหมื่นเจ็ดห้าร้อยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ต่อรองครับผม
งามของเราอยู่ครับงามอยู่ แน่นอันตันเนาะพี่น้อง แขนอันตันเอาโลด ครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอจบคลิป ตลาดนัดบ้านขามไว้สำนี้นะพี่น้องเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้ช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้น้ำครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ